สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปที่กัมพูชา จุดศูนย์กลางของความร้อนแรง ที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง โดยเฉพาะที่เมืองสีหานุวิล เมืองที่เคยถูกขนานนามว่ามาเก๊าแห่งใหม่ แต่ตอนนี้กลายเป็นแดนสแกมเมอร์ที่ไม่มีใครกล้าแตะ
ใช่ แม้จะมีการกวาดล้างครั้งใหญ่จากนานาชาติ ทั้งตำรวจจีนบินตรงลงพื้นที่ สหรัฐกับอังกฤษคว่ำบาตรหนัก แต่แก๊งพวกนี้กลับเฉยมาก ไม่สะเทือนเลยแม้แต่นิด
ล่าสุด โลกออนไลน์เดือดอีกระลอก มีคลิปหลุดออกมาจากพวกแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา อวดเงินเป็นตั้ง ทั้งเงินบาททั้งดอลลาร์ ขนเงินมาโปรยเล่นเหมือนเล่นเกมโชว์เงินสด
คือไม่ได้แค่อวดรวยนะ แต่มันคืออวดอำนาจ เหมือนบอกว่าจะทำไม ใครจะทำอะไรได้ ท้าทายกฎหมายทั้งกัมพูชาทั้งประชาคมโลกแบบตรงๆ
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น กวาดล้างก็แล้ว คว่ำบาตรก็แล้ว แต่พวกนี้ยังยืนอยู่ได้ยังไง ใครคือคนคุ้มหลังตัวจริงของท่อน้ำเลี้ยงพวกนี้
คลิปที่ออกมาจากแก๊งจีนเทาในสีหนุวิลตอนนี้ กลายเป็นหลักฐานชัดๆ ว่าเงินที่พวกเขากอบโกย มาจาก Pig Butchering Scam หลอกลงทุนคริปโตปลอม กับ Romance Scam ลวงเหยื่อด้วยความรัก
แล้วเหยื่อไม่ได้มีแค่คนจีนหรือฝรั่งนะ มีคนไทยโดนด้วย เพราะระบบพวกนี้โยงข้ามชาติหมดเลย
ตอนนี้รัฐบาลกัมพูชาเลยออกมาโชว์ท่าที บอกว่ากำลังร่วมมือกับนานาชาติในการกวาดล้าง แต่ภาพที่คนเห็นกลับตรงกันข้ามสุดๆ แก๊งพวกนี้ยังคงโพสต์อวดเงิน เหมือนไม่กลัวใครเลย
ใช่ มันเหมือนเป็นสารท้าทาย บอกว่ากัมพูชาเองก็แตะพวกเขาไม่ได้ เพราะมีคนใหญ่คนโตอยู่เบื้องหลัง
พูดกันตรงๆ นี่คือจีนเทาที่หนีมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ มาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในสีหนุวิล แล้วกลายเป็นเครือข่ายมืดที่เชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น
แรงกดดันรอบด้านถาโถมเข้ามาเต็มๆ จากจีนส่งตำรวจลงพื้นที่ลากกลับไปดำเนินคดีเอง จากสหรัฐกับอังกฤษ จัดคว่ำบาตร Prince Group กลุ่มทุนใหญ่ที่โยงกับแก๊งสแกมเมอร์และคนในรัฐบาล
ส่วนรัฐบาลกัมพูชาเองก็ทำท่าเข้ม ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดไฟฟ้าในอาคารต้องสงสัย แต่เอาเข้าจริง มันก็แค่การแสดงโชว์ให้โลกเห็นมากกว่าการกวาดล้างจริงจัง
เพราะผลลัพธ์มันชัด แก๊งพวกนี้ยังอยู่ บางกลุ่มย้ายฐานหนีไปพื้นที่อื่นในกัมพูชา หรือข้ามไปตั้งรังใหม่ในเมียนมา ส่วนพวกที่ยังอยู่ก็โพสต์อวดเงินต่อหน้าต่อตา
ใช่ มันเหมือนเป็นการตบหน้ากฎหมายกัมพูชาต่อหน้าคนทั้งโลก
เพราะตราบใดที่ความเชื่อมโยงระหว่างอาชญากรรมกับคนในอำนาจยังอยู่ ต่อให้กวาดล้างอีกกี่รอบ ก็แค่ล้างหน้า ไม่ได้ล้างราก
ถูกต้อง แก๊งสแกมเมอร์จะยังอยู่ และกัมพูชาจะยังคงถูกตราหน้าว่า รัฐล้มเหลวในการควบคุมอาชญากรรมข้ามชาติ
ถ้าอยากกู้ศรัทธาจริง ต้องเลิกเล่นละคร ต้องเด็ดขาดจริง ไม่ใช่ทำให้โลกเห็นภาพสวยๆ
ติดตามต่อให้ดี เกมนี้ยังไม่จบแน่ เพราะทุกกระบวนการเทา ย่อมมีคนถือร่มอยู่เบื้องหลัง ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ